นี่แหละครับผม ก่อนเราสิไปถ่ายคลิป ให้วิธีเบิ่งการกินหญ้าเด้อครับนี่ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วล่ะครับผม แต่ว่าตัวนี้นั่น เบิ่งหน้าเบิ่งตาแม่ครับ ลูกเพิ่งเป็นแต่สอนเด้อครับเด้อ กินหญ้าเก่งตัวนี้
คุณน่ะมุด
เบิ่งครับมุดคัก
ตัวน้อยๆของมุด
เอาเดี๋ยวเราไปชมคลิปนำกันเลยนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปปล่อยคลิปแล้วครับผม สวัสดีครับบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้จะมาเปิดราคาควายแม่ลูกของพ่อตู่นะครับเด้ออยู่หนองนาคำเด้อครับบ้านหนองหอยครับผม มื้อนี้เราจะเปิดควายแม่ลูกเด้อครับเด้อเฮาไปชมนำกันครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 นะครับมกราคม 2564 นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราไปชมนำกันนะครับผม บรรยากาศเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเรามาชมนำกันครับผม สวัสดีครับพ่อตู่ครับ
ดีครับ
มื้อนี้เปิดราคาควายนะครับเนาะควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง140ครับ
140แม่ลูกบ่ครับ
ครับ
ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ย่างดีครับโอ้ยเบิ่งด้วยล่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ สถานะตอนนี้แม่เด้
แม่น ท้องนะครับ
ท้องบ่
ท้อง ครับรอตรวจครับ
รอตรวจท้องนะครับเนาะเบิ่งด้วยครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อตาแต้มดีครับผมแข้งขาครับผมเล็บแข้งเล็บขาเด้อครับ โอ้อ่างไงเงาเนี่ยตัวมันนี่นะ ดึงพี่หน่อยนึง เออนะครับเด้อซ้ำนี้นะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับได้ลูกตัวที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ที่สองที่สาม
ตัวที่สามฮะ
ที่สี่แล้วอันให้ท้อง เดาเอาบ่รู้กัน
อ๋อเราครับเรากับโบลูเด้อครับเด้อ พอเราซื้อมานะครับเบิ่งลูกเด้อครับนี่ บุ้ยว่าลูกไหม เป็นตัวแม่ย่างดีนะครับเด้อ เบิ่งบั้นท้ายแม่ บั้นท้ายแม่เด้อครับเป็นบั้นท้ายลูกลูกตัวนี้เป็นลูกพ่อได้ครับเนี่ย
เป็นลูกนุ่มครับลุงนุ่มกุดแฮ
หนุ่มกุดแฮครับผม นี่นะครับเด้อเบิ้งครับผม สวยงามครับผม สถานะตอนนี้ท้องประมาณจากเดือนแล้วครับ
2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับเนาะ เบิ้งหน้าเบิ้งตาครับเป็น บางคนก็สิว่าลูกเก้าเจริญครับผม แต่มันบ่แมนครับมันเป็นลูกหนุ่มกุดแห่ บ้านแพใส่บือเด้อครับเด้ออยู่หน้ากลางเขานี่แหละครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์นี่ไงตัว
062
062
690
690
9647
9647เด้อครับเด้อควายแม่ลูกครับผม มีตำหนิบ่ครับผม
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิแล้วครับเนาะรับประกันทุกอย่าง
ครับ
นี่นะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ
กินข้าวหลาย
นี่แหละครับ ควายสีงามเฮ็ดจังได้ก็ใส่ได้ครับผม คอใหญ่ดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเป็นควายสายใดครับนี่ตัว
สายอุดรเล่าเก่าครับ
สายอุดรเล่าเก่าครับ นี่นะครับเด้อ โอ้ยสวรรค์แต่ลูกนี่นะครับบ่ว่าอย่างอื่นดอกลูกเนี่ยแม่จังไดมาส่งลูกคักเดี๋ยวเบิ่งด้วยล่ะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาครับ สะอ่อนเด้อครับเด้อมาเบิ่งครับผม โอ้ สวยงามดีเด้อครับลูกนี่ บ่ผิดหวังครับผมแม่ลูกผมนี่ นี่แหละครับผม เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ ประมาณได้จักเดือนแล้วครับลูกนี่
ลูก6 เดือนครับ
ลูก6 เดือนเนาะครับเนาะครับผม นี่นะครับเด้อแม่สูง140เดี๋ยวเราสิมาฟังราคานำกันครับผมเปิดราคาเท่าไหร่เนาะยี่ตู่
เปิดราคาไป155,000ครับ
155,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ครับต่อรองกันได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เลยครับเด้อ155,000ครับผม ประมาณลูกตัวที่4ค่าทองบ่ติ
เป็นมาที่3นะครับบากเขามัน
อ๋อ มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมาเบิ่งตัวแท้ได้ครับผม อยู่หนองนะครับมันว่าไงตัว
ครับ
หนองนะครับ
อยู่บ้านหนองหอยอำเภอหนองน้ำครับ
บ้านหนองหอย เอาเบอร์โทรศัพท์อีกจักหน่อยนะครับ
062ครับ
062
690
690
9647ครับ
9647เด้อครับเด้อพ่อตู่เด้อครับเด้อ นี่นะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาจูงย่างเด้อพ่อ จูงย่างจากบาทเนี่ย ให้ FC ได้เบิ้งดิ
งานแข็ง
มาสิว่าคดว่าขาทกขาถอนคือจังงัวบ่มันถึงยากก็ดีกันนะ
ครับ
บุ้ยว่ะควายตัวนี้แม่ มีเจ้าของไปเนี่ย
มีแล้วค่ะควายเพิ่นซื้อไว้
บุ้ยสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง143ค่ะ
สวรรค์เด้อครับเด้อเบิ่งเด้อความงาม เป็นควายแม่สาวเตะ
ควายลูกสอง
ลูกสองขาท้อง เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม มีเจ้าของแล้วแม่นบ่
มีแล้วค่ะ
ครับผมเอาซ้ำนี่ละเฮาไปเบิ่งตัวที่พระท่านมีเจ้าของครับผม ตัวนี้เพิ่นเอาแล้วนี่สูง143ยาวอาลาดฟาดอนาถครับผม คมนี่เปิด155,000นะเนี่ยตูเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกอีกจักหน่อยนะครับ ซื้อมาจังใดนี่ลูกตัวนี้ ผมตั้งให้ได้บ่เนี่ย
ได้
ซื้อไว้อย่างเหรออุ้ยงามงามครับสวรรค์สวรรค์มาเบิ่งตัวแท้เด้อครับเด้อ แม่เนี่ยครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาแม่เด้อครับนี่ เบิ่งคักเบิ่งคักคักครับผม กิ่งกลางสอบถามพ่อตู่ได้เด้อครับเด้อควายอยู่บ้านหนองหอย หนองนาคำกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม คันซั่นก็เท่านี้เนาะยี่ตู่เนาะ สวัสดีครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อ ต้องกดกระดิ่งพร้อมเด้อครับ เอฟซี ถึงสิได้ฮู้ว่าแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาบ่าวโจลงคลิปไปครับผม สวัสดีครับ